สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคยนะคะและในวันนี้แอดมินได้เอาเกมมือถือแนว FPS นะคะ หรือว่า TPS มาแนะนำให้ทุกคนได้เล่นถึง 10 อันดับกันเลย และบอกเลยว่าแต่ละเกมน่าเล่นมากๆในปี 2025 นะคะ ถ้าใครที่เป็นสายนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้น ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยค่ะ แล้วหากอยากสนับสนุนแอดมินโดยตรงนะคะ กดได้ที่ปุ่ม Super Thanks นะ หรือไม่ถ้าชอบคอนเทนต์นะคะ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ให้จบได้ เท่านี้ก็ถือเป็นการ support แอดมินกันแล้ว แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go.
Bad man, chill out, yeah. Your pussy fat inna your shot.
อันดับหนึ่ง FRAG Pro Shooter เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 แล้วก็มุมมองบุคคลที่ 3 ซึ่งในเกมนี้นะคะจะให้เราได้เล่นแบบ 1 ต่อ 1 ก็เป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่าง Overwatch และก็ Clash Royale ซึ่งตัวเกมนะคะจะให้เราได้เลือกทีมฮีโร่ 5 คนนะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีอาวุธ และชุดความสามารถเฉพาะตัว จากนั้นเราก็นำเข้าสู่การแข่งขันแบบผู้เล่นหลายคนเรียลไทม์1ต่อ 1 โดยชนะโดยการฆ่าทีมฝ่ายตรงข้ามให้ได้เหลือ0คะแนน ตัวเกมนั้นนะคะก็สามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์นะ หากชื่นชอบนั้นดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะคะ GUNSIM เกมนี้เป็นเกมยิง FPS นะคะ ที่เราจะได้เล่นในฐานะนักยิงปืน ต้องทำลายกองทัพของตุ๊กตา โดยต้องทำภารกิจที่เกมกำหนดให้ให้สำเร็จนะคะ นอกจากนี้เรายังจะได้พบกับศัตรูที่มีลักษณะที่สามารถเอาชนะได้โดยการยิงและก็ทำลาย อย่างเช่นพวกกองทัพซอมบี้ ตุ๊กตา กองทัพปืน และก้อนอื่นค่ะ อาวุธในตัวเกมนี้นะคะ จะเป็นปืนกลที่มีกระสุนไม่จำกัดนะ นอกจากปืนกลแล้วก็ยังมีอาวุธประเภทต่างๆ ที่ก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็ง พื้นที่เก็บกระสุน ลำกล้อง แสงวาบ และก้อนอื่น หากกำลังมองหาเกมแนวยิงปืนนะคะ หรือว่า FPS ลองดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันดูได้นะ Ghost Shooting เกมนี้เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 หรือ FPS แบบออฟไลน์ที่มีสไตล์การเล่นแบบนักฆ่าและก็สไนเปอร์ เกมนี้นะคะมีคุณสมบัติที่น่าสนใจ เช่นการออกแบบฉากที่หลากหลาย การควบคุมที่ใช้งานง่าย ปืนก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ แล้วก็เพลงประกอบที่ผ่อนคลาย แน่นอนว่าหากเราทำภารกิจนั้นสำเร็จนะคะ สามารถนำเงินที่ได้นั้นไปอัปเกรดอาวุธ หรือว่าปลดล็อกปืนใหม่ๆได้ เป็นเกมเล่นฆ่าเวลาได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีจุดเด่นที่การควบคุมนะ ถ้าใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันนะคะ CHERNOFEAR แต่เกมนี้เป็นเกมยิงซอมบี้นะคะในรูปแบบของ FPS นะ ที่เราจะได้ไปยังดินแดนอันตรายในเขตหวงห้ามของเชอร์โนบิล เราจะได้เล่นเป็น Striker นะคะ ผู้ได้รับมอบหมายภารกิจลับในเขตหวงห้าม แต่เส้นทางสู่เชอร์โนบิลของเรานะคะกลับต้องจบลง เมื่อเฮลิคอปเตอร์พุ่งชนสิ่งผิดปกติบนฟ้า เราก็คือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว และตอนนี้ก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ สำรวจไปที่เมืองร้าง หมู่บ้านร้าง อาคารทหารร้าง และก็บังเกอร์ลับที่มีสิ่งอันตรายถึงชีวิต แน่นอนว่าจะมีอาวุธหลากหลายชนิดให้เราได้เลือกใช้ ตั้งแต่ปืนพก และก็ปืนไรเฟิลจู่โจม ไปจนถึงปืนไรเฟิลเกานะคะ อันทรงพลัง แล้วก็ยังสามารถปรับแต่งอัปเกรดได้ตามใจชอบค่ะ ถ้าชอบเกมแนวซอมบี้ที่ผสมผสานกับแนว FPS นะคะ ดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันดูนะ
До сих пор не верится, что я оттуда выбралась.
Carnage Wars เกมนี้เราจะได้เข้าร่วมการต่อสู้แบบ Battle Royale นะคะ จะได้เข้าร่วมการต่อสู้ที่เข้มข้นกับผู้เล่นคนอื่นในโหมดผู้เล่นหลายคน หรือว่าเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ AI ที่ท้าทายในโหมดผู้เล่นคนเดียว เลือกจากอาวุธที่หลากหลาย รวมถึงปืนพก ปืนไรเฟิลจู่โจม ปืนกลเบา ปืนกลมือ และก็อีกมากมาย และไม่ได้มีเพียงอาวุธเท่านั้นนะคะ ยังมียานพาหนะที่หลากหลายให้เลือกเล่นด้วย ก็จะได้ควบคุมรถยนต์ รถ ATV รถถัง เฮลิคอปเตอร์ โหมดก็มีให้เลือกเล่นเหมือนเกม FPS ทั่วๆไปนะคะ ก็คือโหมด Deathmatch Team Deathmatch ยึดธง โหมดลาดตระเวน Free for All หรือว่าโหมดซอมบี้ก็ยังมีนะคะ ก็ใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ Strigon เกมนี้เป็นเกมยิงออฟไลน์นะคะ ที่เราจะได้อยู่ใจกลางการต่อสู้ที่รวดเร็ว แล้วก็ภารกิจลับ มาพร้อมด้วยโหมดให้เลือกเล่นนะคะ Deathmatch Team Deathmatch หรือว่า Free for All รูปแบบการเล่นก็จะเหมือนกับเกม FPS ทั่วๆไปนะคะ ที่เราจะได้เข้าไปต่อสู้ในสนามรบตามโหมดที่เพื่อนๆเลือกเล่น อัปเกรดอาวุธ ติดตั้งปืนพก ปืนไรเฟิล ปืนลูกซอง ฟีเจอร์หลักๆของตัวเกมนี้นะคะ ก็จะมี Battle Pass นะ ที่ให้เพื่อนๆทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อปลดล็อกอาวุธ skin แล้วก็อุปกรณ์ใหม่ๆเพื่อมาเพิ่มเติมให้กับอาวุธของเรา ถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะคะ Zombie Monsters เป็นเกมยิง FPS นะคะ Story Mode มาพร้อมด้วยทีมสยองขวัญซอมบี้ ตัวละครของเราก็จะได้เข้าไปอยู่ฉากฉากหนึ่งนะคะ ที่หลงทางแล้วก็โดดเดี่ยว ที่เราต้องเอาตัวรอดนะคะ จากความสยองขวัญหลังจากที่ไวรัสร้ายแรงนั้นได้ทำลายโลก แล้วก็จะได้เจอกับพวกมนุษย์กลายพันธุ์นะคะ แล้วก็สัตว์ประหลาดแน่นอนว่ามาพร้อมด้วยอาวุธคู่ใจของเรานะคะ ในการที่กำจัดพวกซอมบี้ให้หมดนะ หากเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ตามฉากก็จะมีอาวุธหรือว่ากระสุนให้เราได้คอยตามเก็บด้วย ตัวเกมนี้ธีมต่างๆ หรือว่ากราฟิกทำให้นึกถึงเกมยุคเก่าๆมากๆนะ ถ้าสนใจลองดาวน์โหลดไปติดมือถือกันดูไว้ก็ได้นะคะ Project DC เกมนี้เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยแอคชั่น ซึ่งตัวเกมนะคะจะได้ดื่มด่ำกับมุมมองจากกล้องติดตัว หรือว่า Body Cam นะ ที่สมจริงมากๆค่ะ โดยต้องใช้หลากหลายอาวุธและก็อุปกรณ์ เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จในโหมดแคมเปญเราก็ต้องนำทีมอัลฟานะคะ ไปต่อสู้กับ Entity ศัตรูที่ไม่รู้จักซึ่งเรียกว่า DC นอกจากที่จะเล่นได้แบบออฟไลน์แล้วนะคะ ตัวเกมก็ยังรองรับการเล่นแบบผู้เล่นหลายคน ซึ่งเล่นได้สูงสุดถึง 4 คนเลยนะคะ แล้วก็ระบบโหลดที่หลากหลายพร้อมอาวุธแล้วก็คลาสมากมาย ตัวเกมนี้ก็มาพร้อมด้วยกราฟิก poly ต่ำนะคะ ที่น่าสนใจมากๆ ถ้าชอบนะคะดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ มาหนึ่งตัวเกมแนวซอมบี้กันนะคะกับ Zombie Hunt แต่เกมนี้เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งแนวซอมบี้ที่จะเน้นการเล่นแบบออฟไลน์โดยผู้เล่นนะคะจะได้รับบทบาทเป็นนักล่าซอมบี้ที่ต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้และก็ช่วยมนุษยชาติ ตัวเกมนะคะจะมีจุดเด่นที่การเล่นแบบต่อเนื่อง โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องพลังงาน ฉากที่หลากหลาย และก็ความสามารถในการ reload ปืนที่รวดเร็ว แต่ก็ต้องคอยดูอาวุธปืนให้เหมาะกับซอมบี้ด้วยนะคะ เพราะซอมบี้ในตัวเกมนี้มีหลากหลายประเภท ที่มีลักษณะและก็ความสามารถที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ก็เอาไปเล่นชิวๆได้ทุกที่ทุกเวลากันเลยนะคะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ อันดับ 10 War Strike เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะคะที่น่าตื่นเต้น เราจะได้รับบทบาทเป็นหน่วยคอมมานโดนะคะ ที่ต้องเข้าไปต่อสู้กับพวกศัตรูในโหมดเกมต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังสามารถปรับแต่งตัวละคร เลือกอาวุธต่างๆ เข้าร่วมในภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Deathmatch Team Deathmatch แถมยังมีโหมดแคมเปญนะคะ ที่สามารถมีส่วนร่วมในแคมเปญที่ขับเคลื่อนด้วยเรื่องราวรูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากเกมแนว FPS อื่นๆนะ เอาไว้ว่าถ้าใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเกมแนว FPS ที่เอามาฝากกันในคลิปวันนี้ ซึ่งก็รูปแบบการเล่นนะคะจะคล้ายๆกัน แต่ก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปนะ ชอบการควบคุมชอบฉากในเกมไหนนะคะ ก็สามารถไปเลือกเล่นกันดูได้เลยนะคะ แล้วหากชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ารับชมคลิปนี้จนจบนะคะและถือว่าเป็นการ support ช่องของเรากันแล้วค่ะ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากๆ ยังไงแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ